สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านผมชัยพระราม2พระเครื่องพุทธคุณ วันนี้เป็นวันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งที่ผมจะมาไลฟ์ ก็เหมือนเดิมครับได้พระอะไรมาก็เอามา แนะนำให้เพื่อนๆน้องๆได้ศึกษาไปวันนี้ก็ได้มาไม่เยอะนะครับผ่านมา2อาทิตย์แล้ว ได้มาแค่20กว่าองค์นะครับหายากมาก ผมเริ่มต้นนะครับก็มีพระใหม่มาบ้างก็คือหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับรุ่นนี้รุ่นปี55รุ่นสร้างบนตุกนะครับถือว่าเป็นพระใหม่สำหรับผม แต่ก็เป็นพระที่นิยมนะครับ เรียกได้ว่าวิธีการต่างๆเนี่ยเรื่องพุทธคุณโอเคเลย นะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับรุ่นปี55ก็จะมีเม็ดไข่ปลารอบๆของแกก็มีนะครับ แท้นี่ดูง่ายความคมชัดต้องดูความคมชัดของลายเส้นนะครับแล้วก็ ลายเส้นตรงนี้มันเป็นเอกลักษณ์ถ้าเป็นของแท้จะลึกนะครับแกจะตื้นนะครับลายเส้นข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ลายเส้นจีวรต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าปี55นี้ความนิยมก็มาแรงทีเดียวนะครับก็ได้มาหลายองค์เหมือนกัน นะครับเหมือนกันหมดเลยครับเห็นไหมฮะทุกองค์เหมือนกันหมดเลย ผมได้มาทั้งหมด4องค์ รุ่นนี้สร้างหลายเนื้อเหมือนกันนะครับมีทั้ง เงินทองเหลือง นะนาคก็มีนะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะอันนี้สีนาคหน่อยนึง นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่เนื้อนาคนะครับเห็นไหมฮะก็คืออันนี้พิมพ์มันจะต่างกันนิดนึงอันนี้คืออีกเนื้อหนึ่งแต่พิมพ์ออกมาก็จะต่างกันหน่อยนึงนะครับความคมชัดเรื่องของ ด้านหลังนะครับก็จะ คมชัดเทียบของเนื้อ เงินไม่ได้นะครับถ้าเนื้อเงินนี้จะชัดคมเลยโอเคผ่านเลยครับถือว่าเป็นพระใหม่ อันนี้อีกองค์หนึ่ง บางขมพรมอันนี้พิมพ์ฐานคู่นะครับกูเก่าพิมพ์ฐานคู่ ซึ่งคาบกุอย่างนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ คาบกุอย่างนี้ถ้าในวงการเซียนพระเซียนใหญ่เขาจะตีเก๊นะครับไม่แท้เขาถือว่าเป็นพระกุที่ทำขึ้นมาแต่จริงๆแล้วทำขึ้นมาใกล้เคียงครับ เราต้องดูดีๆนะครับใกล้เคียงมากทำขึ้นมามีไหมมีจริงครับแต่ ลักษณะของการทำขึ้นมาเนี่ย คาบพวกนี้มันจะ ดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นฟองแปะๆเข้าไปมันไม่แน่นแต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะแน่นนะครับจะเกาะแน่นเลย แต่ความนิยมการเล่นเขาจะไม่เอาเขาจะเอาคาบที่มันเกิดขึ้นแบบธรรมชาติที่มันออกสีดำๆครับคาบดำๆหน่อยอย่างองค์นี้คาบจะไม่ดำออกเหลืองแต่ความจริงมันก็มีแท้กับเก๊นะครับเขาเรียกว่ากุของแบบนี้ก็จะว่ากุที่อยู่บนฝา บนฝากุที่เขาฝังในเวลาเขาฝังในไหอ่ะนะถ้าอยู่ใต้กุมันก็จะออกดำนะก็จะมีแท้บ้าง แต่เก๊ก็เยอะนะครับต้องดูดีๆเราต้องดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับดูเนื้อมันนะครับถ้าพวกนี้ทั่วไปเขาไม่ค่อยนิยมนะไอเนื้อคาบกุอย่างนี้ไม่ค่อยนิยม เพราะเก๊มันเยอะเก๊ส่วนใหญ่ทำได้อย่างนี้แต่แท้ก็มีหายากนะครับ แล้วก็อันนี้สังกัจจายนะฮะสังกัจจายพิมพ์นี้เป็นของเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์นะครับเป็นผู้สร้าง นะครับเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ก็สร้างปีพ.ศ. 2400 กว่าก็เรียกว่าเก่ามากนะครับไม่ใช่ของหลวงพ่อเงินนะครับบางคนบอกหลวงพ่อเงินไม่ใช่ ส่วนอันนี้สมเด็จจิรดาอันนี้คือรุ่นหลังนะครับเขาเรียกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 39นะครับ อันนี้รุ่น2ปี 39นะครับพิมพ์นี้นะ รุ่น2ปี 39ความนิยมไม่ค่อยเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงแต่ว่าก็น่าเก็บเพราะว่า ผมถือว่าเป็นพระกำลังแผ่นดินของเรานะเป็นพระของประเทศไทย ส่วนองค์นี้ องค์นี้เป็นของหลวงปู่จิมวรหันไล่นะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ปิดตาตุ๊กตาลงลบนะ ก็หลวงปู่จิมวรหันไล่ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับเจอน้อยมาก นะเนื้อต้องลักษณะอย่างนี้นะครับฟูๆหน่อยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วไม่ใช่ ไม้แกะหลวงปู่จิมวัดละหารไร่พูดผิดอันนี้เป็นไม้แกะนะครับน้อยมาก ปิดตาพิมพ์ไม้แกะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แทบจะไม่ค่อยมีคนได้เจอเลยหลังๆจะมีจานนะครับเป็นไม้แกะไม้เก่าเขาตามประวัติเขาบอกว่าเอาไม้คานในโบสถ์มาแกะนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นสังกัจจายเหมือนกันแต่อันนี้เป็นของหลวงพ่อเงินออกวัดขวางนะครับ สร้างกุหลวงพ่อเงิน องค์นี้เป็นองค์ สร้างตรงกรุวัดขวางนะครับกรุวัดขวาง นะฮะหลวงพ่อเงินพระสังกัจจายเนื้อสวยมาก เก่าดูง่ายนะครับเนื้อเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะจะอมเหลืองเขียวนะครับเก่ามากหายากถือว่าหายากพระพอมีราคาอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จ สมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จ สมเด็จวัดเขาตะขาวรุ่นแรกนะครับเขาเรียกว่า พิมพ์นี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะปี13ลอง เขาเรียกว่าอะไร พิมพ์สะดุ้งกลับ นะปี13สะดุ้งกลับนะครับปลุกพอลักษณะปลุกพอวัดเขาตะเขา นะ พิมพ์สะดุ้งกลับปี13ก็เป็นพระที่ ไม่ค่อยนิยมราคาไม่แพงนะครับแต่ก็ถ้าเรื่องพุทธคุณเรื่องการเก็บพระเก่านี่สุดยอดถ้าเอามาใช้นะครับถ้าคุณใช้เรื่องพุทธคุณองค์นี้สุดยอดเลยการปลุกเสกดีมาก ต่อไปก็จะเป็นหลวง กิ่งคลองตะเคียนของวัด ประดู่ทรงธรรมนะครับ ก็จะมีหลายเนื้อนะครับอันนี้คือหนึ่งในนั้นกิ่งคลองตะเคียนของวัดประดู่ทรงธรรมนะอันนี้คือรุ่นแรกเก่ามันจะออกเป็นสีดำๆหน่อยพอรุ่น2เนี่ยรุ่น2รุ่น3มันจะออกแบบเทาๆเนื้อมันนะครับผมเคยนำเสนอไปแล้วอันนี้คือพระยอดธงอยุธยาแต่กุไหนผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้คือพระยอดธงอยุธยาก็ถือว่าเป็นพระเก่าที่ดูง่ายนะครับดูง่ายมากพระยอดธงนะครับดูง่ายมากเลย เก่าจริง นะครับ ต่อไปก็จะเป็น องค์นี้เป็นเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง กุวัดท้ายตลาด นะฮะกุวัดท้ายตลาด ซึ่งกุวัดท้ายตลาด พระที่เซียนใหญ่เขาเล่นและแพงก็คือสีมันจะออกแบบสีออกแบบขาวๆหน่อยครับขาวๆเทาๆเหลืองๆหน่อยแต่ถ้าออกแบบเทาแบบเทาอย่างนี้เลย ก็จริงๆมันแท้นะครับไม่ใช่เก๊นะครับเพียงแต่ว่าความนิยมไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยครับบางคนเขาอาจจะตีเป็นพระเก๊ด้วยซ้ำ เพราะว่ามันไม่สวยนะครับแต่จริงๆเป็นพระแท้นะครับออกเทาอย่างนี้แต่ต้องให้มีต้องดูดีๆนะครับเก๊มีเยอะนะครับสีอย่างนี้แท้มันก็จะออกแบบคล้ายๆมีสนิมเกาะหน่อยนะฮะแต่เป็นเนื้อผงนะครับยันก็จะต้องดูให้ชัดนะครับต่อไปก็จะเป็น พระเนื้อแมกกาพัด อันนี้เป็น พิมพ์ล้มลุกเนื้อแมกกาพัด เห็นไหมครับ ของหลวงพ่อทาวัดพระยังแตกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ล้มลุกนะฮะของหลวงพ่อทาวัดพระยังแตกเนื้อแมกกาพัด ลักษณะต้องเนื้อแมกกาพัดต้องไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกต้องเก่าๆนะครับ นะฮะเนื้อต้องแน่นๆเก่าๆต่อไปก็จะเป็นของสามเหลี่ยมหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นะพิมพ์แต่พิมพ์นี้แปลกตรงที่ว่าเป็นพิมพ์สองหน้ามันก็จะหายากหน่อยนะครับโดยทั่วไปหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือจะมีพิมพ์หน้าเดียวแล้วข้างหลังเป็นยันแต่ตรงนี้คือพิมพ์สองหน้านี่ก็เห็นไหมฮะสองหน้าเลยจะหายากมากต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นกาลานะครับกาลาแกะ กาลาแกะพิมพ์ กาลาแกะ ฝังกิ่งนะครับอันนี้กาลาแกะฝังกิ่งของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ เนื้อกาลานะครับดูนะครับเนื้อกาลาแกะ หลวงพิมพ์เขาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ววัด ปากทะเลแต่เป็นกาลาแกะเป็นผ้าปิดตาพิมพ์ปั้นข้างไหนจะอุดกิ่งด้วยนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับเจอยากมาก ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระยังแตกเป็นพระปิดตา เนื้อทองเหลือง นะเนื้อทองเหลืองก็จะเป็นสังเกตนะไหมฮะเพื่อนๆสังเกตนะครับ เนื้อทองเหลืองของยุคหลวงพ่อทาเนี่ยกับหลวงพ่อเงินนี่จะใกล้เคียงกันจะออกอมเขียวนะฮะ นี่คือยุคพระยุคเก่าเห็นไหมฮะอมเขียวหรืออาจจะเปรียบเทียบกับ พระสังกัจจายของเจ้าคุณศรีก็เหมือนกันเนี่ยจะออกอมเขียวในยุคสมัยก่อนเห็นไหมฮะใกล้เคียงกันหรืออาจจะเป็นพระสังกัจจายของหลวงพ่อเงินออกวัดวังออกวัด ไหนนะครับเดี๋ยว ไปไหนละ เดี๋ยวนะครับ วัดกุ วังขวางนะครับของหลวงพ่อเงินวัดปังคารนะครับคุณดูนะฮะ เห็นไหมฮะสีมันจะออกอมเขียวทั้งสองเลยใกล้เคียงกันมากเลยเห็นไหมฮะตรงที่สว่างสว่างหรือเป็นของวัดสุทัศน์ที่เมื่อกี้ผมหยิบเตลังกากลับก็ใกล้เคียงกันมากไอ้จุดที่มันสว่างสว่างเห็นไหมฮะ ใกล้เคียงกันมากเลยแต่นี่เป็นของหลวงพ่อทานะครับเนื้อทองเหลืองนะครับหน้าหลังนี่ดูง่ายเลยสวย ชัดด้วย นะครับ ถ้าเป็นของหล่อโบราณต้องมีคราบครับข้างในกุต้องมีคราบเศษคราบติดเต็มเลยถึงจะบ้านโอเค ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่นาควัดห้อยจระเข้ อันนี้ผมก็นำเสนอไปเยอะนะครับอันนี้เป็นเนื้อเมกะพัดเนื้อเมกะพัดต้องไม่เงามากนะฮะต้องซีดๆหน่อย ของห้อยจระเข้หลวงปู่นาควัดห้อยจระเข้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหลวงอาจารย์เอียดวัดเขา วัดดอนศาลา เนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้เป็น พระปิดตาเนื้อตะกั่วอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับเจอยากมาก เนื้อตะกั่วหนังเหนียวสุดๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็นของหลวงปู่เลือง วัดบาง คานรุ่นแรกนะครับออกปี 28นะฮะหลวงปู่เลืองวัดบางคลานก็ถือว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงมีประสบการณ์นะครับรูปเหมือนหลวงปู่เลืองนะครับต่อไปก็จะเป็น เนื้อแม่กสิทธิ์ ของ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไม่ใช่เนื้อสำริดพูดผิดนะครับพูดผิดครับเนื้อสำริด ปิดตาองค์นี้เป็นเนื้อสำริดของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับพิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับเพื่อนๆต้องดูไว้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ หลวงพ่อคุณวัดแจ้งนอกปี36เนื้อตะกั่ว นะครับ อันนี้คือหลวงพ่อคุณวัดแจ้งนอก เนื้อตะกั่วนะครับปี36ออกปี36ถือว่าเป็นพระใหม่ผมถือเป็นพระใหม่เลยแต่ก็พอเล่นได้นะครับ องค์สุดท้ายแล้วนะครับที่วันนี้ที่จะนำเสนอก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะพระน้อยมากอันนี้เป็นเนื้อสำริดปี33นะครับ นะปี33อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งหลวงพ่อคูณครับ หลวงพ่อคูณ นะครับวัดบ้านไร่ด่านขุนพบนะครับอันนี้ออกปี33นะครับก็เป็นพระที่มีความนิยมอยู่แต่ไม่มากนะเป็นเนื้อสำริดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ20กว่าองค์อย่างที่บอกนะครับมันมีไม่เยอะ ปัจจุบันนี่มันหายากจริงๆนะครับพระเก่านี่ผมก็มีพระใหม่เสริมมาตั้งหลายองค์แล้ว เก่าอย่างเดียวตอนนี้มันแทบจะหายากมากต้องบอกเลย นะต่างชาติก็เอาไปเยอะคนมีตังก็เก็บเดี๋ยวนี้คนหันมาเล่นพระเครื่องเป็นธุรกิจก็เยอะมากเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างเช่ากันราคาก็ไม่แพงครับเช่าเช่าเช่าแล้วก็ไปปล่อยกันเต็มไปหมดเลยแล้วต่างชาติก็เอาไปเยอะต่างชาติตลาดตอนนี้ยังใหญ่กว่าของไทยอีกนะครับมีทั้งคุนหมิงซ่างไห่ แล้วก็ฝูเจี้ยนนะครับ แล้วก็มีที่ไหนอีกอ่ะกุ้ยเจาก็มีนะครับเต็มไปหมดเลยเมืองจีนเปิดตั้งหลายมณฑลนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าอีกหน่อยก็จะแข่งตลาดกับเมืองไทย และเดี๋ยวนี้พระเชื่อไหมครับพระผมเนี่ยพระเก่าเกจิรุ่นเก่าพระเก่าๆพวกนี้บางองค์เซียนใหญ่บอกเอาไม่ผ่านไม่ชัวร์ แต่ผมปล่อยได้หมดนะครับผมไม่เคยพระผมเนี่ยถ้าจะปล่อยเนี่ยผมปล่อยหมดเลยเพราะว่าผมมีลูกค้าเมืองจีน เดี๋ยวนี้เขาก๊อปปี้พระเก่าพวกเนี่ย มันออกมาเหมือนยุคถ้าคุณจะตีว่าพระพวกนี้พระเก๊อย่างเซียนใหญ่บอกอันนี้เก๊ แต่ถ้าเก๊คุณตีเก๊ ถ้าคนที่ทำเก๊แต่เมืองจีนขนาดเขามีเทคโนโลยี AI เขายังทำเก๊แบบรุ่นเก่าอย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาเช่าซื้อกันเขาขออย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะเขาจะเช็คพุทธคุณว่าเอามีพุทธคุณแรงไหม ถ้าใช้ได้ เขาเช่าเลยแต่เขาเช่าในราคาที่ไม่แพงมาก นะครับเพราะอย่างนี้เขาออกไปแล้วเขาจะขายในราคาเป็นของแท้ในตลาดเขาได้กำไร ซึ่งในบ้านเราอาจจะบอกว่ามันเก๊แต่จริงๆมันไม่เก๊นะครับแต่เดี๋ยวเซียนมันไม่เล่นกัน นะครับแล้วเก๊จริงๆเขาทำอย่างนี้ไม่ได้ยาก ถึงทำได้นั่นคือยุคของเมืองไทยครับเมืองจีนเขาไม่ทำกันเขาไม่มีเวลามานั่งทำเขาตอนนี้ธุรกิจเขาคือขายเร็วนอกจากเขา ทำเก๊แบบพระสมัยใหม่อย่างหลวงพ่อรวยหลวงพ่อกวยนะหลวงพ่อพัดพวกนี้เขาทำเพราะถือว่าเป็น เทคโนโลยีเขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เขาถือว่าเป็นพระใหม่ที่ออกเหรียญพระใหม่ต่างๆเนื้อผงพระใหม่ต่างๆที่ออกมาไม่นานเขาทำได้ แต่ถ้าเป็นพระเกจิรุ่นเก่าๆพวกนี้เนี่ย เขาทำไม่ไหวแล้วครับเขาไม่เสียเวลาทำเขาจะมาเช่าเอาในราคาที่ไม่แพงอย่างว่าเงินเขาใหญ่กว่า คนไทยอย่างผมเช่ามาในราคาไม่กี่ตังค์ผมก็บวกของผมไปแล้วเขาก็เช่าได้ในกำลังของเขาแล้วเขาก็จะเอาไปกำไรอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าหากเราดูแล้ว พระมันเก่าจริงพระแท้เก่าจริงนะฮะที่เซียนใหญ่เขาบอกมันไม่แท้ไม่เก่าซึ่งเขาไม่เล่นกันแต่จริงๆแล้ว ก็คือหลวงพ่อท่านเป็นผู้สร้างนั่นแหละนะฮะแต่เซียนของเมืองจีนเขาจะกวาดซื้อหมดเลยก็เอาไปขายนะครับแล้วได้ราคาด้วย นี่นะครับคือทำให้ พระเก่าๆเกจิเก่าๆเนี่ย พระของเกจิเก่าๆทั้งหลายจะหมดแล้วตอนนี้เมืองไทยเราก็โดนต่างชาติเอาไปหมดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็เจอกัน อาทิตย์หน้าใหม่หรืออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าผมจะหาพระได้แค่ไหนถ้าประมาณแค่10กว่าองค์ผมก็คงไม่มาไลฟ์สดอย่างน้อยก็มี20กว่าองค์นะครับเพราะว่าไลฟ์ทีหนึ่งต้องให้น้องๆได้เรียนรู้ศึกษาไปเยอะๆหน่อยนะครับโอเค งั้นเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ